สวัสดีครับพี่น้อง ทางฝั่งลาวบอโบกัมพูเชีย แล้วก็ต่างๆประเทศนำด้วยครับผม พบกับ PARMEE กินแซ่บช่อง PARMEE Channel นะครับผม <laughs> นี่เลยตำปูปลาร้าหมูทอด <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับลุยเลย <laughs> โอ้โหผักมีหลากหลายเลยครับผมเอ่อมื้อนี้มีข้าวเหนียวน้ำหน่อยครับผมโอเคเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนนะครับ อืม อื้อหือ สุดยอดเลยครับผม โอ้มะระมีแต่ วันนี้ตัวใหม่เลยครับผม อืม อืมสุดยอด อืม โอเค Come to eat together all my friend. The papaya pok pok. And also this one the the pig frying. You see all the my very very good to eating. Okay. มาบอมโอน โอ้อันนี้จียังเนาะบัดนี้เนี่ย มาโมหบตังเอาเนี่ยอือหือเดี๋ยว สามมือซะนะ อุ้ย ไอ้ มันแข็งตัว อือหือ เข้ากันครับ อือหือ โอ้แดงเหมือนเสือเลย <laughs> นี่ อือหือกรอบ <laughs> ตัวน้อยๆแต่กรอบดี อือหือ รสชาติឆ្ងាញ់មែនបងប្អូនបាទ សាកធ្វើមើលណាបាទបុកល្ហុងសាច់ជ្រូកចៀននេះអស់ទាស់ហ្មង อื้อหือกรอบ สะใจ <laughs> อืม แซ่บอีหลี ลองเฮ็ดลองลองเอาไปเก็บ ชิมเบิ้งนะครับพี่น้อง อุ้ยแซ่บหลายเข้ากันกับตำบักหุ่ง อันนี้ไอ้มะระขี้นกพันน้อยๆ อืม อันนี้ก็เป็นผักได้ เปลือกแข็งกว่าเปลือกมะระ <laughs> อืม ตัวใหญ่สักลูก อืม สุดยอดครับผม <laughs> นี่เลย ครับผม <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ